Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้น่าจะเป็นการรีวิวตอนที่ 5 ของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่ผมชอบมากนะครับ โปรดโอบกอดมนุษย์ลูกนะ แล้วตอนที่ 5 เนี่ย บางคนบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์เคยรีวิวมา 5 ตอน ก็บางเล่มก็น่าจะ2เล่ม 2-3 เล่มนะ ที่เคยรีวิวเยอะขนาดนี้ คือ 2-3 เล่มก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมี 600-700 หน้านะ แต่เล่มนี้เนี่ยมี 170 หน้า ไม่เคยรีวิว 5 ตอนกับหนังสือ 170 หน้ามาก่อนเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับ คือตอนที่ 5 นะครับ กับหนังสือลืมบอกชื่อโปรดโอบกอดมนุษย์ลูกนะของคุณวีรพรนิติประภานะ บทนี้มีชื่อว่าค้นหาตัวเองไปด้วย ในเวลาที่ลูกค้นหาตัวเขานะ ถ้าเราฟังพอดแคสต์ที่ผมรีวิวหนังสือเล่มนี้นะจะพูดอยู่ตลอดว่า เราควรปล่อยให้ลูกเนี่ยเติบโต ปล่อยให้ลูกเนี่ยค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขานะครับ คราวนี้ กลับมา มองที่ตัวเรามั่งคุณพ่อคุณแม่เนาะ เขาบอกงี้เขาบอกว่า พอลูกเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยคือช่วงเวลาก่อนที่ลูกจะพ้นวัยหนุ่มสาวเข้าสู่วัยทำงานนะครับ สิ่งที่ลูกต้องเจอคือเขาเรียนหนัก แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายนะ เขาจะมีเวลาอยู่บ้านแล้วใช้เวลากับเราน้อยลงมากเลยนะถ้าตอนมหาวิทยาลัยเนี่ย คราวนี้ไม่ได้พูดถึงเขาละคราวนี้พูดถึงเราเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะหาอะไรทำนะ บางคนติดลูกมากนะคือเอ้ยทำไมลูกไม่เหมือนเดิมทำไมลูกไม่มีเวลาให้กับตัวเองเท่าเดิมตอนเหมือนตอนเด็กๆตอนเล็กๆก็เขาไม่ใช่เด็กๆแล้วไง เขาไม่ใช่เล็กๆแล้วไงเขายังต้องเรียนหนักเขายังต้องทำอะไรเยอะแยะเลย ถามว่าแล้วพ่อแม่ทำอะไรเขาบอกว่างานอดิเรกจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะกังวลใจเกี่ยวกับลูกมากเกินไป บอกขณะที่ลูกต้องการเวลามากขึ้นเพื่อเตรียมตัวออกไปเผชิญโลกเนี่ย สิ่งที่เราควรทำคืองานอดิเรกนอกจากทำให้เราผ่อนคลายและ ผ่านเวลาไปอย่างเพลิดเพลินแล้วนะครับยังเป็นการเตรียมตัวที่ดีในการเข้าสู่วัยเกษียณอย่างมีคุณภาพด้วย คนเลี้ยงลูกน่าจะทราบนะครับว่าโอ้ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็หนักมากนะคือถ้าใครเลี้ยงเองเนี่ยก็จะรู้นะโอ้โหต้อง ลูกร้องลูกกินนมลูกหิวอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมาหน่อยอยู่ประถมมัธยมเนี่ยเราก็วุ่นวายกับการรับส่งลูกที่บ้านไปโรงเรียนที่โรงเรียนกลับบ้าน การมุ่งการบ้านลูกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอลูกเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเกือบจะ independent ละ เขาจัดการตัวเองได้ละตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าอยู่ สู่วัย50ขึ้นแล้วล่ะนะโดยธรรมชาติทั่วๆไปอย่างผมเนี่ยตอนนี้เลยเป็น มาตรงกับช่วงเวลาของผมตอนนี้เลยคือซึ่งลูกคนโตกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็แปลว่าอีก10 ปีก็จะเกษียณนะเพราะนั้นเริ่มใช้ชีวิตใช้ไลฟ์สไตล์แบบนั้นนะเราจะเข้าสู่วัยเกษียณได้อย่างมีคุณภาพนะ ใครที่มี list ที่อยากทำแต่ไม่เคยมีเวลาทำทำซะตอนนี้นะ อยากไปเที่ยวอยากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ อยากเต้นรำอยากเล่นดนตรีอยากตั้งบริษัทอยากอะไรเงี้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรามีเวลามากขึ้นเขาบอกอย่าไปสนใจว่าคุณจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับแค่ให้รู้ว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่คุณอยากทำและชอบทำมากมายแล้วคุณก็มีเวลาทำแล้วตอนนี้นะตั้งบริษัทก็อย่าไปคิดว่าโอ้โหฉันจะเอาเข้าตลาดหุ้นภายในปีนั้นปีนี้ไม่ต้องถึงขนาดนั้น หรือไม่ต้องไปทำอะไรซีเรียสนะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวปลูกต้นไม้เนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่เคยมีเวลาแบบนั้นให้กับตัวเองนะเขาบอกว่าเราจะได้กลับมาตื่นเต้นได้ใกล้ชิดและเห็นชีวิตที่เติบโตงดงามอีกครั้งเหมือนเวลาที่เราดูแลลูกมาจนโตนะอันนี้ก็จะช่วยได้หรือใครชอบทำงานอาสาสมัครเพื่อสังคมเนี่ยก็ช่วยได้นะ เขาบอกว่าการทำเพื่อคนอื่นเนี่ยได้มากกว่าที่เราคิดเลย มันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่านะมีความสำคัญแล้วก็เข้าใจถึงคุณค่าของตัวเราว่ามันไม่ใช่แค่เราเป็นพ่อแม่แล้วก็เลี้ยงดูแค่ลูกเท่านั้นนะเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะครับ อันนี้คือข้อคิดสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับก็คนฟัง Nopadol's Story ก็อาจจะมีลูกอยู่หลากหลายวัยนะครับบางคนก็อาจจะลูกเล็กมีหลายท่านมาบอกว่าเนี่ยลูกอายุ3เดือน4เดือนอะไรเงี้ย ก็จะได้ไอเดียที่พูดถึงลูกยุคนั้นนะครับบางคนลูกอยู่มัธยมอยู่ประถมบางคนอยู่มหาวิทยาลัยนะ อีกอันนึงนะครับเรื่องของการรอคอยนะครับ เขาบอกว่า โปรดจำไว้ว่าลูกของคุณเริ่มพูดเมื่อเขาพูดหัดคลานเดินกระโดดในเวลาที่เขาทำเวลาที่เป็นเวลาของเขาเองคนเดียวไม่ใช่เวลาเดียวกับเด็กคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปเร่งนะครับนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ย การที่ลูกเราเรียนจบเร็วกว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะถือเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเขามีคนรักเร็วกว่าคนอื่นบางคนก็บอกไม่ดีเลยทำไมมีคนรักเร็วจังนะครับเขาบอกว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่า มันมีพัฒนาการแตกต่างกันนะครับแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะ บางคนเนี่ย อาจจะช้าหน่อยนะครับเช่น ลูกของคุณเนี่ยอาจจะอายุ40กว่าที่จะคิด จะซื้อบ้านนะครับอาจจะมีความคิดจะมีครอบครัวอายุ50ก็ไม่เป็นไรหรืออาจจะประสบความสำเร็จ ตอน60ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่มีเวลาที่ใช่หรือถูกต้องอย่าฝืนอย่ากดดันอย่าบังคับอย่าเหยียดหยามตัดพ้อถามไถ่ให้เขาเสียกำลังใจนะครับ ก็รอคอยให้เป็นนะก็บอกว่าอย่ากดดันลูกให้เป็นคนไม่มีความสุขเพื่อระบบทุนนิยมนะบางคนบอกเอ๊ะทำไมลูกบ้านนู้นบ้านนี้เนี่ยประสบความสำเร็จกันแล้วทำไมลูกบ้านเรายังไม่สำเร็จนะ อันนี้ก็อาจจะตรง อาจจะไม่ได้ถูกใจ กับทุกคนนะที่ เราอยู่ในสังคมไทยหรือว่าสังคมของตะวันออกเนี่ย ข้อนี้อาจจะ controversial กันแล้วกันนะครับ คือชื่อบทเขียนว่าอย่ากลัวลูกจะทอดทิ้งคุณไปไม่ดูแลนะเขาบอกว่า ประเทศเราหรือประเทศรัฐสวัสดิการต่ำนะ หลายประเทศเนี่ยก็จะมีเรื่องราวว่าเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ลูกทอดทิ้งอะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกงี้ พอมันมีเรื่องราวแบบนี้คนก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไม แบบแย่จังเลยนะครับเขาบอกไม่มีลูกที่ไหนอยากละทิ้งพ่อแม่ไปหรอก นอกเสียจากว่าเขาจะจนยากจนหมดหนทาง หรือถูกทำให้ตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมีเหตุอันควรที่จะทิ้งคือพูดง่ายๆลูกรักพ่อแม่ทั้งนั้น ยกเว้นว่าเขาไม่มีเงินเขาไม่มีตังค์เขาไม่มีอะไรเลยหรือไม่เขาก็รู้สึกว่าเขา เรียกอะไรมีเหตุอันควรที่จะทิ้งอ่ะคือหมายถึงว่า คงมีปัญหากันอย่างหนักอ่ะ คราวนี้สิ่งที่พ่อแม่ควรทำเนี่ยอย่าไปกดดันในเรื่องของการเลี้ยงดูนะเขาบอกว่า สิ่งที่เราควรทำคือประคับประคองความรักที่ลูกมีต่อคุณตอนยังเล็กไปไม่ให้มอดดับจนคุณแก่เฒ่าก็พอ และแทนที่จะกลัวเขาทอดทิ้งในความเป็นจริงสิ่งที่คุณควรกลัว กลับเป็นการที่คุณจะเป็นคนถ่วงรั้งเขาจากการมีชีวิตอย่างที่ต้องการ หรือได้เป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะเป็นได้ต่างหากนะครับ คืองี้เขาบอกว่า ในรัฐประเทศที่รัฐสวัสดิการต่ำอย่างที่เราอยู่นะครับลูกจะจำต้องเลือกแลกมากมายทั้งงานที่ทำและที่ทำงานที่ทำให้เขาสามารถดูแลคุณได้ เขาอาจจะต้องทิ้งความฝันไปอยู่ต่างประเทศทั้งที่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่า เพราะคุณไม่สามารถปรับตัวอพยพตามไปอยู่กับเขาในโลกด้วยได้ เขาอาจจะต้องเลือกคู่ชีวิตที่ไม่ได้เข้ากับเขาได้มากนัก แต่เข้ากับคุณได้ดี รวมกระทั่งละทิ้งความตั้งใจที่จะมีคนรักไปเพราะต้องดูแลคุณ มีสิ่งมากมายเหลือเกินที่ลูกคนหนึ่งจะต้องจ่ายเพื่อพ่อแม่เพื่อมีคุณเก็บคุณไว้อย่างดีในชีวิต แทนที่จะห่วงลูกจะทิ้งยิ้มและทำตัวอบอุ่นน่ารักเข้าอกเข้าใจเข้าไว้ลูกไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอกโอ้โห ก็ลองรับฟังดูนะครับอ่ะ คราวนี้ มาดูบทถัดไปครับ เขาบอกว่าคำพูดของพ่อแม่สร้างสรรค์และกรีดบาดได้มากกว่าคำพูดของใครในโลกนะ เขาบอกว่าต้องระวังอย่างยิ่งนะเวลาเรามีลูกเนี่ยโปรดระวังคำพูดคำจาให้มากนะ คำพูดผ่านออกปากไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะแล้วมันจะติดในใจของลูกไปตลอด คือเขาบอกเขาใช้คำนี้เลยนะครับบอกว่าอย่าพูดพล่อยๆเพียงเพราะคนอื่นพูด หรือคิดว่าเป็นพ่อแม่คนจะพูดอะไรก็ได้นะครับ คือหลายครั้งหลายตอนเนี่ยคำพูดมันเขาบอกว่าเป็นทั้งคำอวยพรและคำสาปอ่ะมันไม่ใช่แค่การสื่อสารเท่านั้นนะมันสะท้อนถึงความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันแล้วกันนะครับต้องระวังไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น สิ่งที่ติดใจอยู่กับลูกของเรานะครับ มาดูอันถัดไปนะครับที่เขาบอกคือเขาบอกว่าคำพูดที่ไม่ควรพูดเลย คือ เขาเกิดมาโดยไม่ตั้งใจนะครับเขาบอกว่าบางทีอาจจะพูดพล่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ควรอย่างยิ่งที่จะพูดในเรื่องราวแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาไม่มีคุณค่าเลยนะ หรืออย่าทำให้ลูกรู้สึกว่าชีวิตยากลำบากที่เขากำลังต่อสู้อยู่ และต้องต่อสู้ในวันหน้าเป็นเรื่องความบังเอิญ คือฉันไม่ได้ตั้งใจให้แกเกิดหรอกนะ อย่างเงี้ยอย่าทำนะครับ เพราะเขาจะต้องต่อสู้กับชีวิตต้องอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ คุณเลือกที่จะมีเขานะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะไม่ว่าจะอย่างไรคุณก็จะเลือกมีเขานะครับ ต้องบอกอันนี้ให้อะไรนะให้ชัดเจนนะครับ ย้อนเวลากลับไปได้คุณก็จะเลือกมีเขาอีกนะครับ อย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขนะเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่านะ อีกอันนึงที่ไม่ควรพูดครับ อย่าบอกลูกว่าคุณจะมีชีวิตดีกว่านี้ถ้าไม่มีเขานะแบบบางคนนะอาจจะบอกว่า โอ๊ยถ้าฉันไม่มีแกเนี่ยป่านนี้ฉันไปไหนตอนไหนแล้วป่านนี้ฉันนู่นดีแบบชีวิตดีแล้ว พูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังแบบนี้นะครับ อีกบทเรียนหนึ่งครับก็บอกว่าไม่ว่าคุณจะตั้งปัดปราการไว้แน่นหนาเพียงไหนนะครับ กักกันเขาอย่างไร ชีวิตก็ยังหาทางมอบสุขทุกข์ให้เราทุกคนจนได้นะครับ คือบางคนเนี่ยพยายามที่จะแบบป้องกันลูกจากทุกอย่าง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย สุขทุกข์เนี่ยเรากันเขาไม่ได้เต็มที่หรอกครับ ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ โปรดเข้าใจว่าแก่นสารไม่ได้อยู่ที่เราจะปกป้องลูกจากความร้าวฉานของชีวิตได้อย่างไรบ้าง แต่อยู่ที่การสร้างความพร้อม เผชิญให้เขาต่างหาก คุณต้องช่วยลูกให้เข้มแข็งพอที่จะรับมือกับความกระพ้องกระแพร่งร้ายกาจของโลก เข้มแข็งพอที่จะก้าวข้ามความเปราะบาง ประดามีของการเป็นมนุษย์ และลุกกลับมายืนหยัดสง่างามได้อีกครั้ง หลังจากล้มต่างหาก ไม่ใช่ห้ามลูกใช้ชีวิต นะครับ อีกเรื่องที่เราไม่ควรพูดคือดูอย่างลูกบ้านนั้นบ้านนี้ อันนี้ผมว่าหนังสือเกี่ยวกับลูกเกือบทุกเล่มเลยพูดถึงนะบอกอย่าเปรียบเทียบลูกใครก็ลูกเขาลูกคุณก็ลูกคุณนะ อย่าทำให้เรารู้สึกอย่าทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ยใครก็ไม่รู้ดีกว่าเขานะครับ พึงระลึกว่าลูกรักและพอใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณนะ คุณจะยากดีมีจนแบบไหนเนี่ยลูกไม่เคยเรียกร้องพ่อแม่ให้เป็นอื่น หรือเป็นมากกว่าที่เป็นอยู่ เขาไม่เคยเห็นพ่อแม่ใครดีกว่าคุณนะเพราะฉะนั้นเราเองก็อย่าไปเปรียบเทียบเขาแบบนั้น หรืออย่าบูลลี่ลูกนะครับ เขาบอกว่าคนแรกๆที่บูลลี่เด็กๆเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเขาไม่ใช่ใครนะแต่เป็นบุพการีหรือคนในครอบครัวนะครับเพราะนั้นเนี่ยบูลลี่คืออะไรเช่นล้อเลียนเขา นะล้อเลียนเรื่องรูปร่างล้อเลียนเรื่องหน้าตาสีผิวความพิการบิดเบี้ยวนู่นนี่นั่นคือบางคนบอกว่าไม่ได้คิดอะไรใช่เราไม่ได้คิดเราขำๆแต่ลูกไม่ขำครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังการบูลลี่ในรูปแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเวลาเคยเห็นเด็กที่บูลลี่คนอื่นไหมบูลลี่คือรังแกคนอื่นเนี่ย เขาบอกเด็กพวกนั้นมีปมทั้งนั้นนะเคยโดนบูลลี่มาก่อนทั้งนั้นนะอาจจะโดนพ่อตีแม่ตีอาจจะโดน คือคนที่บูลลี่คนอื่นคือคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง นะครับ อีกเรื่องนึงอันนี้เป็นกรณีที่บางที สามีภรรยาทะเลาะกันเขาบอกอย่าด่าว่าประนามพ่อหรือแม่ของลูกประเด็นแบบประเภทที่ว่าสมมติพ่อไปมีกิ๊กแม่ก็จะแบบ ไม่ชอบพ่อใช่ไหมเกลียดพ่อก็คือเกลียดสามีตัวเองนั่นแหละ ก็ไปว่าลูกเลยว่าไปบอกลูกเลยว่าพ่อเลวมากพ่อนู่นนี่นั่นพ่อแบบเห็นแม่แบบ บ่นขี้บ่นอะไรมากก็ไปบอกลูกเขาบอกไม่มีความจำเป็นที่จะทำแบบนั้นเลยครับ โปรดจำไว้ว่าลูกไม่จำเป็นต้องเกลียดคนที่คุณเกลียด โดยเฉพาะคนที่คุณเกลียดเป็นคนเดียวที่เขารักมาชั่วชีวิตเขาไม่มีความจำเป็นต้องมารองรับความผิดหวังของคุณต่อชีวิตคู่และคู่ชีวิตของคุณนะอันนี้ก็ต้อง ระวังไว้หน่อยนะครับระวังไว้หน่อย อีกเรื่องนึงคืออย่าทวงบุญคุณลูกครับ คือหลายคนเนี่ยบอกนี่ไงฉันเลี้ยงแกมาแบบนั้นแบบนี้แกเนี่ยจะต้องทำอันนี้ให้ฉันเขาบอกว่ามันไม่ควรเลยนะครับคือพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าไม่ได้สอนให้เขาสำนึกบุญคุณนะเขาบอกว่าการสอนให้เขารู้จักและสำนึกบุญคุณคนไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะรวมทุกคนที่ดีกว่าเนี่ยดีกับเขาเนี่ยคือใครทำบุญคุณให้เขาเขาต้องสำนึกแล้วรู้จัก คิดแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเขาไม่ได้ห้ามว่าเฮ้ยห้ามกตัญญูกตเวทีไม่ใช่นะครับ แต่เขาบอกว่าการสอนให้เขารู้สึกสำนึกบุญคุณคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามกับการลำเลิกทวงเป็นคนละเรื่องกันนะครับการทวงบุญคุณคนจะลดทอนการทำดีต่อกันของคนให้กลายเป็นการทำเพื่อหวังผล มันทำลายคุณค่าของความดีนั้นลง สิ่งที่เราทำนะครับคือขอบคุณเขานะครับ บอกเลยครับว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องตอบแทนการมีเขาการมีเขาทำให้เรามีโอกาสเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นพ่อแม่เนี่ยควรขอบคุณลูกด้วยซ้ำนะเพราะลูกทำให้เราเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นเนาะ มันทำให้เรารู้จักการรักโดยปราศจากเงื่อนไขคือยังไงเราก็รักเขาครับ ขอบคุณเขาบ่อยๆขอบคุณตัวเองมากๆที่ตัดสินใจมีเขานะครับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับพอพูดถึงคำนี้บางทีคุณพ่อคุณแม่ต้องเจอภาระอะไรต่างๆขอบคุณตัวเองเยอะๆด้วยนะฮะขอบคุณเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำให้เราดีขึ้น สิ่งที่ไม่ควรพูดเลยคือห้ามพูดว่าคุณจะไม่รักเขา ถ้าเขาไม่ทำอย่างที่คุณบอก ถ้าลูกทำแบบนี้นะพ่อจะไม่รักเลยแม่จะไม่รักเลย เขาเรียกว่าค่าไถ่ทางอารมณ์ครับ การไม่รักเป็นเงื่อนไขที่เจ็บปวดรุนแรงนะครับ คุณไม่เข้าใจหรอกว่าแค่คิดว่าตัวเองจะต้องกลายเป็นลูกพ่อแม่ไม่รักมันขมขื่นบัดซบเพียงไหนนะครับ อยากให้เขาทำอะไรไม่ทำอะไรพูดคุยด้วยเหตุผล อาจจะต้องพูดเป็นพันหนก็ต้องพูดครับ นะแล้วจริงๆเราก็ต้องพูดอยู่แล้วนะครับ นะแต่จะไม่พูดว่าถ้าดื้อจะไม่รักนะครับ อย่าลืมว่าเขารักคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะแย่เลวล้มเหลวขี้เหร่เพียงไหนนะเขาจะรักคุณเสมอนะครับ เขารักคุณแม้กระทั่งเวลาที่คุณไม่ซื้อของหรือทำตามที่เขาขอนะครับ คุณต้องรักเขาเสมอดุจเดียวกัน อีกเรื่องที่ไม่ควรทำคือการไล่ลูกออกจากบ้าน เขาบอกว่าสิ่งที่ไม่ควรทำนะไม่ว่าจะโกรธแค่ไหนนะไม่ว่าจะทะเลาะรุนแรงยังไงนะห้ามตัดพ่อตัดลูก ตัดแม่ตัดลูก ไล่ลูกออกจากบ้าน ทำไมเขาบอกว่าคุณเป็นคนพาลูกมาสู่โลกใบนี้ครับ เป็นพื้นที่เดียวที่เขามีในโลกอ้างว้างคือครอบครัวพื้นที่นี้นะครับ นะ บ้านมันอาจจะใหญ่หรือจะอาจจะซอมซ่อไม่เป็นไรนั่นพื้นที่ทางกายภาพ แต่การตัดครอบครัวหรือไล่ออกจากบ้านคือการทำลายการมีอยู่ของเขา มันคือการประหารการฆ่าทางความรู้สึก เป็นความอำมหิตอย่างที่สุดที่พ่อแม่จะทำเช่นนี้กับลูกนะครับ ก็อย่าทำแบบนั้นก็บอกว่าคนยังทำผิดเช่นนี้ซ้ำๆอย่างเลือดเย็น ผมก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าสำหรับคนที่เคยไล่เคยอะไรเงี้ยก็ต้องไม่ต้องไปเสียใจนะครับ เราก็กลับมาพูดคุยกับเขาใหม่นะครับ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าบางคนอาจจะเคยทำมาแล้ว แล้วก็รู้สึกผิด ก็เรียนรู้ครับ แล้วก็อย่าทำอีก แล้วก็กลับมาพูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับ อีกเรื่องที่ไม่ควรพูดลูกนะครับ พูดกับลูกก็คือ อย่าบอกลูกว่าเขาจะทำชีวิตตัวเองพัง นะครับ โปรดบอกลูก ชีวิตไม่มีวันพัง ไม่ว่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายมามากแค่ไหน สอนให้เขาตระหนักว่าชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ มันแข็งแกร่งกว่าที่เรารู้ ยืดหยุ่นกว่าที่เราเข้าใจ และเราก็กอบกู้ชีวิตกลับมาได้เสมอ กระทั่งสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเรื่องเลวร้ายจะเกิดก็ยังได้ บอกให้ลูกเข้าใจว่าชีวิตเหมือนฤดูกาล มันมีวันฤดูร้อน เหน็บหนาว มีวันพายุฝนกระหน่ำสาด ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล ผมชอบคำนี้ ผมชอบบทนี้ด้วย จริงๆชอบทุกบทแหละ แต่บทนี้เนี่ยบางคนบอกว่า เฮ้ยคุณทำตัวอย่างนี้เดี๋ยวก็ชีวิตพังหรอก มันไม่ใช่นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกว่าผมชอบคำว่าชีวิตเหมือนฤดูกาลนะ มันมีวันฤดูร้อนที่เราจะสดชื่นแจ่มใส มันมีวันที่เหน็บหนาว ที่เราจะรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง มันมีวันที่มีอพายุฝนกระหน่ำสาด คือวันที่อุปสรรคมาเต็ม แต่ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดกาล มีคนมากมายที่ลุกไม่ได้เพราะว่าสังคมไปบอกว่าเขาทำชีวิตพังแล้วพังแล้วพังเลยนะครับมีคนมากมายที่ขมขื่นรู้สึกผิดยึดติดกับอดีตหมกมุ่นกับความล้มเหลว เป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมาจากคำขู่หรือคำอะไรเนี่ยคำที่พูดแบบเนี้ยนะครับ บอกเขาซ้ำๆว่าไม่มีอะไรใน เลวร้ายมากพอที่จะทำลายคนคนหนึ่งจนลุกขึ้นมาอีกไม่ได้ทั้งนั้นชีวิตแข็งแกร่งกว่านั้นและเขาเข้มแข็งกว่านั้นมาก อีกเรื่องนึงคือการขอโทษลูกครับเขาบอกสังคมไทยเนี่ยเราไม่ค่อยขอโทษลูกนะเพราะรู้สึกว่า โหจะไปขอโทษได้ไง จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเองยอมรับความเป็นปุถุชนของตัวเองเท่ากับการให้เกียรติลูกเคารพลูกและความเป็นมนุษย์ของเขา ส่วนตัวผมนะผมเล่าเรื่องของผมผมขอโทษลูกประจำนะถ้าผมรู้สึกว่าบางทีผมอาจจะ พูดอะไรไม่มีเหตุผลหรือว่าทำอะไรที่บางทีเขาท้วงมาเราก็ผิดจริงๆหรือบางทีมันเป็นการใช้อารมณ์ของเราในบางช่วงบางตอนเนี่ย ขอโทษนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าโอ้มันจะเสียเกียรติเสียอะไรเลยนะอันนี้เล่าให้ฟังด้วยนะครับ การขอโทษเนี่ยคือการบอกว่าคุณผิดพลาดได้เช่นเดียวกับที่ลูกก็ผิดพลาดได้เช่นเดียวกัน ใครๆในโลกก็ผิดพลาดกันทั้งนั้น ขอโทษลูกเมื่อลูกทำผิดเมื่อคุณทำผิดอธิบายลูกเข้าใจว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งมีความ เปราะบางมีหลงผิดคิดไม่รอบคอบปากเขาพร่อยอ่อนแอไม่เป็นไรเลยครับ จงภูมิใจที่มีพ่อแม่เป็นมนุษย์มีเลือดเนื้อความรู้สึกนึกคิดมีความผิดพลาดนะครับ และอธิบายด้วยนะว่าพ่อแม่แบบฉบับของละครโทรทัศน์เนี่ยมันถูกสร้างภาพนะในความเป็นจริงเนี่ยในฐานะปุถุชนเนี่ยพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวเราอะ คือทุกคนก็ผิดมันไม่ใช่ว่าบางคนไปดูซีรีส์ไปดูอะไรพ่อแม่เขาแบบไม่มีข้อผิดพลาดเลยอันนั้นมันทีวีนะครับ เขาบอกว่าการขอโทษลูกเป็นแบบฝึกหัดที่ดีที่สุดในการเป็นพ่อแม่นะครับ เรียนรู้จากเรื่องนี้ให้มากทำอย่างจริงใจทำให้บ่อยทำตั้งแต่ลูกยังแบเบาะ การตระหนักว่าคุณเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับลูกใกล้ชิดแน่นแฟ้นและแข็งแกร่ง มาดูเรื่องทัศนคติด้านลบนะเขาบอกว่าระวัง โปรดอย่าถ่ายทอดทัศนคติไม่สร้างสรรค์ให้กับลูกนะครับ การพูดถึงสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเองซ้ำๆเป็นการโอดครวญ คือการตอบโต้อย่างจำนนของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อฉันมันแย่ฉันมันเลวฉันมันไม่ดีโน่นนี่นั่นนะครับ คราวนี้การประณามคนอื่นบ่อยๆ มันคือการบ่น การบอกตัวเองว่าโลกเต็มไปด้วยคนไม่ดีคือการสร้างทำลาย ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจปลุกปั่นความเกลียด คือการตัดสินและทัศนคติมองด้านเดียว โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องไม่ดีของคนคนนั้นโดยไม่พูดถึงด้านดี คือบางคนก็จะชอบเมาส์คนนั้นคนนี้ให้ฟังโอ้คนนั้นมันเลวคนนี้มันเลวคือการเล่าเรื่องพวกนั้นให้ฟังไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่ถ้าทำสม่ำเสมอตลอดเวลาเนี่ยก็ต้องระวังนะ คราวนี้ถ้าไม่ด้านลบแล้วจะทำยังไง ก็บอกถ่ายทอดทัศนคติสร้างสรรค์ครับ เล่าเรื่องน่ารักของคุณกับเพื่อนรัก เล่าเรื่องดีๆของครอบครัว เล่าเรื่องของเพื่อนที่คุณประทับใจ ไม่มีเรื่องเล่าก็หาอ่านมาเล่าก็ได้ ไปอ่านหนังสือมาเล่าเรื่องแรงบันดาลใจต่างๆ โปรแกรมลูกด้วยการบอกเขาซ้ำๆว่าเขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนฉลาด เป็นที่รัก คุณรักเขามากแค่ไหน อวยพรลูก บอกลูกว่าเขาทำได้ ลูกจะทำสำเร็จ ลูกจะมีชีวิตที่ดีงดงาม เขาบอกทำไปครับ แล้วคอยดูสิ ลูกจะเป็นอย่างที่คุณพูดครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ในการพูดสิ่งเหล่านี้นะ อีกเรื่องครับคือสังคมแห่งการลงทัณฑ์ทางความรู้สึก เขาบอกว่าให้เราระวังหรือใส่ใจเรื่องค่านิยมสังคมให้มากนะ ให้เราอธิบายเลยนะครับ กับให้ลูกเข้าใจเลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างในสังคมเนี่ยเราใช้เพื่อหล่อหลอมผู้คนนะ เช่นเรามีนิทานนู่นนี่นั่นเนี่ยเช่นเขายกตัวอย่างนะ นิทานที่มันแบบดูโหดร้ายนะ เช่นนกกระสาที่หาอาหารไม่ได้แล้วปล่อยให้ลูกกินตับไตไส้พุงของแม่เป็นอาหาร ฟังดูเนี่ยนิทานเรื่องนี้เหมือนกับว่าโอ้โหพ่อแม่เสียสละ แต่สำหรับเด็กๆนิทานเรื่องนี้มันนิยายสยองขวัญนะ ที่ตัวเอกกินแม่ของตัวเองอะนะ หรือเขาพูดถึงแม้กระทั่งเพลงค่าน้ำนม ซึ่งเป็นเพลงฮิตมากผมไม่รู้เดี๋ยวนี้ฮิตหรือเปล่านะแต่ว่าสมัยผมเนี่ยฮิตมากนะ แม่ผายผอมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ เขาบอกว่า ประโยคท่อนนี้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าลูกคือความทุกข์ของพ่อแม่นะ หรือพิธีกรรมวันแม่ที่ต้องลูกมากราบเท้าไหว้ด้วยดอกมะลิอะไรเงี้ยซึ่งเรา ตอนนี้หลายโรงเรียนก็เลิกนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้คนที่ไม่มีแม่เนี่ยรู้สึกแย่นะเจ็บปวดนะและอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าบางทีมันก็ มันดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ สูงส่งมากๆอ่ะอารมณ์แบบนั้นคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็พิธีกรรมมันดีก็โอเคนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่า มันทำให้ลูกห่างจากแม่นะครับ มันมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้โหแม่เป็นสิ่งที่แบบเหนือมากๆอ่ะคือพอเราต้องแบบสักการะขนาดนั้นน่ะนึกออกไหมฮะพอ คือไม่ได้บอกห้ามเคารพคุณแม่นะแต่ว่าพิธีกรรมในลักษณะนี้มันทำให้ลูกห่างจากแม่ไปเยอะแล้วพอห่างไปเยอะเนี่ย สมมุติว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่อาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเช่นโกหกหรือทำผิดอะไรบ้างเนี่ย ลูกจะรู้สึกผิดหวังมากเลยเพราะเขารู้สึกว่าแม่เขาเนี่ยแบบ จะต้องเป็นคนดี 100% อ่ะอารมณ์แบบนั้นนะครับ ค่ายศีลธรรมอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เขาทำให้เขาเกลียดตัวเองรู้สึกผิดที่เกิดมาเลยเนาะ เขาบอกแม้กระทั่งเปิดคลิปที่แบบแม่ให้กำเนิดลูกคือผมเข้าใจคนทำนะคนทำเขาต้องการให้เห็นว่าโอ้โหเนี่ยแม่ลำบากมากมายนะต้องรักแม่มากๆแต่ว่าลองมองอีกมุมนึงเนี่ย มันคือ เอ้ยเรานี่ทำให้แม่เป็นทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอ อารมณ์แบบนั้นนะครับ บางโรงเรียนเอาทหารมาฝึกเลย ทำเหมือนทหารเลยเขาบอกว่าฝึกแบบทหารบางทีก็ทำให้เด็กๆหวาดผวาเลยคือก็ต้องระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่เราคนไทยเคยได้ยินรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีครับ เขาบอกว่าพอพูดไปเนี่ยมันแปลว่าลูกกับสัตว์เหมือนกันครับ ใช่ปะเพราะว่ารักวัวให้ผูกนะรักลูกให้ตีเพราะนั้นลูกก็เหมือนกับวัวนั่นแหละ ไอสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยนะครับคนเขียนพี่แหม่มเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยคือการทับโทษเด็กยกชั้นทั้งๆที่คนทำผิดคนเดียว เขาบอกเนี่ย มันคือการใช้อำนาจอย่างไม่ยุติธรรม หรือการบังคับเรียนพิเศษเพื่อบอกข้อสอบที่จะออกคือพวกนี้มันเป็นสังคมนะครับเราก็ต้องอธิบายให้ลูกเราฟังนะครับ มาถึงบทสดส่งท้ายนะครับไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า คือเขาบอกแค่ความจริงข้อนี้ข้อเดียวคำว่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเนี่ย ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราหยิบยื่นทุกสิ่ง อย่างที่เรามีแก่กันนุ่มนวลและอ่อนโยนต่อกันอย่างที่สุด แค่ความเปราะบางแสนสามัญของการเป็นมนุษย์ช่วงชีวิตอันแสนสั้นที่เรามีสิทธิ์ใช้ความไม่แน่นอนร้ายกาจประดามีของโลกนั่นก็เพียงพอแล้วที่เราจะลดความคาดหวังที่มีต่อกันและกันลงหลีกเลี่ยงทุกสิ่งอย่างที่จะกดดัน กันให้อึดอัดคับข้องระวังทุกถ้อยคำไม่ให้บาดระคายใจกันแม้เล็กน้อยเท่ารอยธุลี ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าโปรดท่องและจดจำวลีนี้ ให้ขึ้นใจนะครับ ผมว่าคงเป็นคำเตือนที่ดีนะครับ ถ้าเราเตือนตัวเองแบบนี้เนี่ยเราจะทำในช่วง เวลาทุกอย่างเนี่ย ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วถึงเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่มีอะไรที่จะต้องติดค้างไม่มีอะไรที่จะต้อง เสียใจนะครับ ก็ สมบูรณ์แบบ ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องที่ ประทับใจแล้วกันนะครับกับหนังสือเล่มนี้นะครับโปรดโอบกอดมนุษย์ลูกก็ไม่เสียดายเลยที่ได้มีโอกาสมารีวิวไว้ถึง5ตอนนะครับ เราบอกว่ารีวิวละเอียดขนาดนี้หนังสือมีอะไรเยอะกว่านี้หรือเปล่าเยอะกว่านี้มากนะครับ ผมชอบทั้งภาษาทั้งวิธีการเขียนทั้งแนวคิด แล้วก็บอกอีกรอบผมเชื่อว่าความคิดของผู้ปกครองความคิดของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันไม่ใช่อาจจะละมันไม่มีทางเหมือนกันหรอกนะครับหลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกดีรู้สึกชอบก็ดีใจนะครับท่านก็ลองไปพิจารณาหลายคนอาจจะตอนแรกก็เฉยๆไม่เคยรู้แต่ว่าพอทราบแล้วแล้วรู้แล้วในบางเรื่องบางอย่างสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็ดีใจอีกเช่นเดียวกันนะครับ หลายคนอาจจะเคยทำผิดพลาดมาในอดีต ก็ไม่ต้องไปเสียใจยึดติดนะครับ เราก็เริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ อะไรเปลี่ยนไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ เอาทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะครับ หรือแม้กระทั่งหลายคนฟังแล้วแบบโอ้โหอันนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันคนละแบบคนละแนว ก็เปิดเป็นการเปิดหูเปิดตาแล้วกันนะครับ ว่ายังมีความคิดในรูปแบบแบบนี้อยู่ ถ้าท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ไม่ต้องทำตามเท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ เคารพความเห็นที่มันแตกต่างนะครับ เคารพ ความรู้สึกที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คงไม่มีวิธีเดียวนะครับในการเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จ แต่เท่าที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันเป็นแนวคิดที่ผมค่อนข้างที่จะเชื่อ แล้วค่อนข้างที่จะอินกับแนวคิดในลักษณะนี้ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.